ตั้งแต่แรกเริ่มพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ เวลาที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์พระองค์ทรงเป่าลมหายใจของพระองค์เข้าไป ทำให้มนุษย์แต่ละคนมีชีวิต และในชีวิตของมนุษย์แต่ละคนนั้นมีพระฉายาของพระองค์ กระนั้นก็ดี ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามนุษย์ยังไม่พอใจ หรือว่าไม่ต้องการที่จะเป็นฉายาของพระเจ้า เพราะว่าการดำเนินชีวิตตามฉายาของพระเจ้าอาจจะต้องลำบาก อาจจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น มนุษย์จึงเปลี่ยนใจ และพยายามที่จะ สร้างพระเจ้าตามฉายาของตน พยายามที่จะสร้างพระเจ้าอย่างที่ตัวเองเป็น พยายามสร้างพระเจ้าอย่างที่ตัวเองต้องการ ทั้งหมดเหล่านี้ ก็เพราะว่า มนุษย์ยังไม่พร้อมที่จะดำเนินชีวิตตามพระฉายาของพระองค์ และนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมาตอกย้ำให้มนุษย์ได้รับรู้ว่า พระฉายาของพระเจ้าในตัวมนุษย์แต่ละคนนั้นยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรง นำพระฉายาของพระเจ้ามาประกาศให้แก่มนุษย์ได้รับรู้ ภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่ผิดๆที่มนุษย์สร้างกันขึ้นมานั้น พระองค์ทรงชี้บอกให้เห็นว่าไม่ถูกต้อง กระนั้นก็ดี มนุษย์ก็ยังเลือก ที่จะ มีฉายาของพระเจ้าตามที่ตัวเองต้องการ แม้กระทั่งในสมัยที่พระองค์เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับพระองค์ พระวรสารของนักบุญมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 16 ถึงข้อ 19 บอกชัดเจนว่า พระเยซูเจ้าตรัสว่า ยอนมาไม่กินไม่ดื่ม เขาก็ว่าคนนี้มีปีศาจสิง บุตรแห่งมนุษย์เสด็จมาทั้งกินทั้งดื่ม เขาก็ว่าดูสินักกินนักดื่ม เป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษีและคนบาป แต่พระปรีชาญาณของพระเจ้าผ่านทางการพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องโดยกิจการ นี่คือสิ่งที่พระองค์ต้องการจะตอกย้ำให้เห็นว่า แม้ว่าพระองค์จะทรงนำข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของการเป็นลูกของพระเจ้ามามอบให้แต่คนก็ยังเลือกที่จะ เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ ฉะนั้น เวลาที่พระเยซูเจ้าทรงมาและทรงแสดงให้เห็นว่าการเป็นลูกของพระเจ้าที่แท้จริงนั้นก็คือการที่จะต้องเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีการรังเกียจกัน ตลอด3 ปีพระองค์ทรงคลุกคลีกับคนยากจน คนบาป เพื่อบอกให้เห็นว่าทุกคนนั้นมีศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้า และพระองค์ทรงนำศักดิ์ศรีนี้คืนมาให้ นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องทำเป็นพิเศษในช่วงการเตรียมสมโภชพระคริสตสมโภช ย้อนกลับไปดูถึงศักดิ์ศรีของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา ศักดิ์ศรีของการที่เรา มีฉายาของพระองค์ ฉายาของพระเจ้า ก็คือความรัก เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก ฉะนั้นทุกครั้งที่เรามีความรักขับเคลื่อนชีวิตของเรา เวลานั้นเรามีฉายาของพระเจ้า ในเวลาเดียวกัน เราคงจะต้องขจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่ฉายาของพระเจ้าในตัวเรา เพื่อจะสามารถทำให้ฉายาของพระเจ้านั้นเด่นชัดขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งเป็นการท้าทายอย่างต่อเนื่อง เรา เวลาที่เปิดใจต้อนรับพระองค์ พระองค์ก็จะนำพระฉายาทั้งครบของพระองค์มาให้แก่เรา เพื่อให้พระฉายาของพระเจ้านี้เด่นชัดในชีวิตของเรา แล้วนั้นพระองค์ทรงมอบหมายให้เราแต่ละคนสะท้อนพระฉายาของพระเจ้าออกมาในชีวิตในแต่ละวัน ด้วยการปฏิบัติชีวิต ที่มีความรักเป็นแรงขับเคลื่อน มีความรักเป็นเป้าหมาย มีความรักที่เห็นได้เป็นรูปธรรม ซึ่งจะทำให้พระฉายาของพระเจ้านั้นเด่นชัดขึ้นในตัวเราอย่างต่อเนื่อง